นิทานเรื่องป้าสายกับหมูป่าจอมแก่น ป้าสายใช้ชีวิตอยู่กับไร่มันสำปะหลังผืนใหญ่ ที่ปลูกแซมด้วยพืชผักสวนครัวนานาชนิด ตั้งอยู่ปลายสุดของหมู่บ้านที่ติดกับชายป่าทึบ ทุกเช้าตรู่ป้าสายจะเดินถือตะกร้าหวายสานไปที่ไร่ เพื่อถอนมันสำปะหลังหัวโตๆเตรียมไปขายที่ตลาดในตัวอำเภอ วันนี้อากาศดี แสงแดดยามเช้าทอดส่องลงมา ต้องใบมันสำปะหลังสีเขียวเข้มเป็นประกาย ป้าสายฮัมเพลงเบาๆอย่างอารมณ์ดี ขณะที่ใช้จอบค่อยๆแซะดินรอบๆต้นมัน ขณะที่ป้าสายกำลังก้มหน้าก้มตาทำงานเพลินๆอยู่นั้น สายตาก็พลันเหลือบไปเห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวอยู่ตรงพุ่มไม้ชายป่า ไม่นานนัก หมูป่าตัวหนึ่งก็เดินต้วมเตี้ยมออกมาจากแนวป่า มันมีขนสีน้ำตาลเข้ม คลุกดินโคลนจนมอมแมม แถมยังมีเขี้ยวน้อยๆโผล่ออกมาสองข้างป้าสายชะงักมือที่กำลังถือจอบ และเตรียมตัวจะวิ่งหนี เพราะปกติแล้ว หมูป่าจะมักจะดุร้ายและหวาดระแวงคน แต่สิ่งที่ทำให้ป้าสายประหลาดใจคือ แทนที่เจ้าหมูป่าจะตกใจแล้ววิ่งหนีไปเหมือนหมูป่าตัวอื่นที่เคยเจอ เจ้าหมูป่าตัวนี้กลับหยุดยืนนิ่งอยู่ห่างจากป้าสายประมาณ19และจ้องมองมาด้วยแววตาแป๋วแหววไร้เดียงสา ไม่มีความดุร้ายเลยแม้แต่น้อยป้าสายสังเกตเห็นว่ามันไม่ได้ตัวใหญ่มากนัก น่าจะเป็นหมูป่าวัยรุ่นที่อาจจะพลัดหลงจากฝูง โอ้เจ้าหมูน้อย ทำไมถึงมาเดินเพ่นพ่านในไร่ป้าแบบนี้ล่ะจ๊ะป้าสายพึมพำกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนลง ไม่กลัวคนเลยหรือไงกัน เจ้าหมูป่าดูเหมือนจะเข้าใจภาษามนุษย์ มันเอียงคอเล็กน้อย มองป้าสายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นป้าสายเห็นแล้วก็รู้สึกเอ็นดูจนอดไม่ได้ ที่จะยิ้มออกมา เธอค่อยๆวางจอบลงข้างตัว แล้วหยิบมันสำปะหลังหัวอวบอ้วนที่เพิ่งถอนขึ้นมาใหม่ๆ โยนไปให้มัน นี่แน่ กินซะนะ ไม่ต้องกลัว เจ้าหมูป่าไม่รอช้า มันวิ่งกระโดดเข้าไปหามันสำปะหลังทันที แล้วเริ่มแทะเล็มอย่างอร็ดอร่อย เคี้ยวตุ้ยตุ้ยจนแก้มป่อน ดูมีความสุขเสียจนป้าสายอมยิ้มกว้าง หือ กินเก่งอย่างนี้นี่เอง สงสัยจะหิวมากสินะป้าสายคิดในใจ พลางยืนมองเจ้าหมูป่ากินมันสำปะหลังจนหมดหัว แล้วเงยหน้ามองป้าสายอีกครั้ง ราวกับจะบอกว่า ขออีกสิป้าสายหัวเราะเบาๆกับท่าทางน่ารักของมัน พอแค่นี้ก่อนนะเจ้าตัวเล็ก เดี๋ยวจะท้องแตกเสียก่อน ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะ เจ้าหมูป่าพยักหน้าหงึกๆ แล้วค่อยๆเดินลับหายเข้าไปในป่าป้าสายยืนมองตามจนมันลับสายตาไป มิตรภาพที่แปลกประหลาดได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในไร่มันสำปะหลังแห่งนี้ นับตั้งแต่วันที่ได้พบกันครั้งแรก เจ้าหมูป่าตัวนั้นก็แวะเวียนมาที่ไร่ป้าสายเป็นประจำทุกเช้า ราวกับเป็นกิจวัตรประจำวันที่ขาดไม่ได้ ป้าสายเองก็เฝ้ารอคอยการมาของมันอย่างใจจดใจจ่อ เธอจะเตรียมมันสำปะหลังหัวใหญ่ ๆ หรือบางทีก็เป็นเศษผักผลไม้จากในครัวไว้ให้มันเสมอ มาแล้วเหรอเจ้าตัวแสบ ป้าสายทักทายด้วยรอยยิ้มกว้าง ทุกครั้งที่เห็นเงาทะคุ่มๆของเจ้าหมูป่าโผล่พ้นแนวป่า เจ้าหมูป่าก็ดูจะคุ้นเคยกับป้าสายมากขึ้นเรื่อยๆ มันไม่วิ่งหนีอีกต่อไปแล้ว แต่กลับเดินเข้ามาใกล้ๆ คลอเคลียขาป้าสายเบาๆ ราวกับจะออดอ้อนขออาหาร ป้าสายมักจะลูบหัวมันเบาๆด้วยความเอ็นดู กินเยอะๆนะจะได้โตไวๆ เธอพูดพลางยื่นมันสำปะหลังให้ เจ้าหมูป่าก็รับไปกินอย่างมีความสุข บางครั้งมันก็ส่งเสียงครางอือๆในลำคอ เหมือนจะบอกว่า ขอบคุณครับป้าสาย ด้วยความผูกพันที่ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ป้าสายจึงตั้งชื่อให้หมูป่าตัวนั้นว่า จอมแก่น เพราะเจ้าดูซุกซนและฉลาดกว่าหมูป่าตัวไหนๆที่ป้าเคยเจอมาเลยนะ จอมแก่น ป้าสายพูดพลางหัวเราะเบาๆ จอมแก่นดูเหมือนจะชอบชื่อที่ป้าสายตั้งให้ มันส่ายหางดุกดิกไปมาอย่างร่าเริง จอมแก่นกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของป้าสาย ทำให้ป้าสายไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไปแล้ว ทุกวันในไร่มันสำปะหลังจะมีเสียงหัวเราะของป้าสาย และเสียงเคี้ยวตุ้ยๆของจอมแก่นดังคลอเคลียกันไป มิตรภาพอันแสนอบอุ่นระหว่างคนกับสัตว์ได้เบ่งบานขึ้นอย่างเงียบๆในไร่ชายป่าแห่งนี้ วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ป้าสายกับจอมแก่น ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในไร่มันสำปะหลัง จนกระทั่งวันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เช้าวันนั้น แสงอาทิตย์สาดส่องลงมา ทักทายไร่มันสำปะหลังเช่นเคย ป้าสายถือตะกร้าออกมาที่ไร่ด้วยใจจดจ่อ รอคอยการมาของเพื่อนสี่ขาผู้ซุกซน วันนี้จอมแก่นจะวิ่งมาแต่ไกลเหมือนทุกวันไหมนะ เธอพึมพำกับตัวเอง พลางเตรียมมันสำปะหลังหัวสวยๆไว้ให้ แต่แล้ว เวลาก็ล่วงเลยไป แดดยามสายเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่กลับไม่มีแม้แต่เงาของจอมแก่น ป้าสายเริ่มรู้สึกผิดสังเกต แปลกจัง ทำไมวันนี้จอมแก่นยังไม่มาเลย เธอเดินวนไปวนมาอยู่หลายรอบ มองไปทางชายป่าครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ไร้วี่แววของจอมแก่น ป้าสายเริ่มใจไม่ดี จากที่เคยรอคอยอย่างสบายใจ ตอนนี้ความกังวลเข้าจู่โจมแทนที่ หรือว่าจอมแก่นจะป่วย หรือจะเจออันตรายอะไรเข้า
ความคิดต่างๆ นานาผุดขึ้นมาในใจ ป้าสายเฝ้ารอจนตะวันคล้อยต่ำจนเกือบจะลับขอบฟ้า แต่จอมแก่นก็ยังไม่ปรากฏตัว ความเป็นห่วงทวีคูณขึ้น จนป้าสายทนไม่ไหว เธอตัดสินใจว่าไม่สามารถอยู่เฉยได้อีกต่อไป ไม่ได้การละ ฉันต้องออกไปตามหาเจ้าจอมแก่นซะแล้ว ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความห่วงใย ป้าสายจึงวางตะกร้าทิ้งไว้ที่ไร่ แล้วเดินเลียบชายป่าออกตามหาจอมแก่น เธอเดินเรียกชื่อ จอมแก่น จอมแก่น ไปตลอดทาง ด้วยความหวังว่าจะเจอเพื่อนตัวน้อยที่แสนผูกพัน ซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ หรือวิ่งออกมาทักทายอย่างที่เคยทำ แต่ความเงียบของป่ากลับเป็นคำตอบเดียว ป้าสายเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ โดยไม่รู้เลยว่า อันตรายกำลังรอคอยเพื่อนรักของเธออยู่ เบื้องหน้า
ป้าสายเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ หัวใจเต้นระรัวด้วยความกระวนกระวาย จอมแก่น เจ้าอยู่ที่ไหนกันนะ เธอพยายามตั้งใจฟังเสียงรอบข้าง จนกระทั่งเสียงหนึ่ง ดังแว่วเข้ามาในโสตประสาท เสียงครืดคราดเบาๆ คล้ายกับการดิ้นรนบางอย่าง ดังมาจากพุ่มไม้หนาทึบไม่ไกลนัก ป้าสายรีบก้าวเท้าเข้าไปหาแหล่งกำเนิดเสียงด้วยความหวัง และภาพที่เห็นตรงหน้าก็ทำให้ป้าสายถึงกับผงะ ร่างของจอมแก่นอยู่ในสภาพน่าสงสาร มันตกลงไปในหลุมดักสัตว์ขนาดลึกที่นายพรานขุดไว้เพื่อดักสัตว์ป่า มันพยายามดิ้นรนจะปีนขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่า เขี้ยวเล็กๆ ขูดกับขอบดินจนเป็นรอย แต่ก็ไม่เป็นผล หลุมนั้นลึกชันเกินกว่าที่จอมแก่นจะปีนขึ้นมาเองได้ ขาหน้าของมันดูเหมือนจะติดอยู่กับอะไรบางอย่าง ทำให้ขยับตัวได้ลำบาก จอมแก่น เจ้าตกลงไปได้ยังไงกันนะ เธอทรุดตัวลงมองจอมแก่นด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสารและเป็นห่วงสุดหัวใจ จอมแก่นเงยหน้ามองป้าสายด้วยแววตาอ้อนวอน มันส่งเสียงครางเบาๆ ราวกับว่า ช่วยผมด้วยครับป้า ป้าสายพยายามยื่นมือลงไปหมายจะคว้านตัวจอมแก่น แต่หลุมนั้นลึกมากเกินกว่าที่มือของเธอจะเอื้อมถึง เธอพยายามหาไม้มาลองแหย่ลงไปให้จอมแก่นเกาะปีนขึ้นมา แต่ไม้ก็หักลงซะก่อน ป้าสายรู้ดีว่าด้วยพละกำลังที่มีน้อยนิด เธอไม่สามารถช่วยจอมแก่นขึ้นมาได้เพียงลำพัง ยิ่งเห็นจอมแก่นพยายามดิ้นรนจนเนื้อตัวถลอกปอกเปิก ป้าสายก็ยิ่งรู้สึกเจ็บปวดไปด้วย เธอต้องรีบหาทางช่วยเหลือให้เร็วที่สุด รอป้านะจอมแก่น ป้าจะไปตามคนมาช่วย ป้าสายบอกกับจอมแก่นเสียงสั่นเครือ ก่อนจะรีบหันหลังวิ่งกลับไปยังทิศทางที่มาจากหมู่บ้าน ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและห่วงใย เธอจะต้องพาจอมแก่นขึ้นมาจากหลุมนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ป้าสายวิ่งกลับมาถึงหมู่บ้านด้วยความเหนื่อยหอบ และใบหน้าซีดเผือด เธอตรงดิ่งไปยังบ้านผู้ใหญ่บ้านทันที ผู้ใหญ่คะ ผู้ใหญ่ เสียงป้าสายตะโกนด้วยความร้อนรนทำให้ชาวบ้านที่ได้ยิน พากันออกมามุงดู มีอะไรหรือป้าสายดูร้อนใจเชียว ผู้ใหญ่บ้านถามด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นสภาพป้าสายที่เต็มไปด้วยเหงื่อไคลและอาการตื่นตระหนก ป้าสายแทบจะพูดไม่เป็นคำ จอมแก่น จอมแก่นมันตกลงไปในหลุมดักสัตว์ค่ะ มันขึ้นมาเองไม่ได้ มันเจ็บด้วยค่ะผู้ใหญ่ เธอเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านฟังอย่างรวดเร็ว เสียงป้าสายสั่นเครือด้วยความกังวล เมื่อชาวบ้านได้ยินเรื่องราวของจอมแก่น หมูป่าแสนเชื่อง ที่มักจะแวะเวียนมาที่ไร่ป้าสาย ทุกคนก็รู้สึกสงสารและเห็นใจในทันที แย่แล้วสิ ต้องรีบไปช่วยมันนะป้าสาย ชายหนุ่มคนหนึ่งเอ่ยขึ้น หลุมดักสัตว์พวกนั้นอันตรายมาก อีกคนเสริม ผู้ใหญ่บ้านไม่รอช้า สั่งการให้ชาวบ้านเตรียมอุปกรณ์ทันที พวกเราเตรียมเชือก เตรียมจอบ เตรียมพลั่ว แล้วตามป้าสายไปที่ชายป่าเดี๋ยวนี้ ชาวบ้านผู้ชายหลายคนรีบวิ่งไปหยิบอุปกรณ์ที่จำเป็น ส่วนชาวบ้านผู้หญิงก็ส่งเสียงให้กำลังใจป้าสาย ไม่ต้องห่วงนะป้าสาย จอมแก่นจะต้องปลอดภัย จากนั้นทุกคนก็พากันวิ่งตามป้าสายกลับไปยังทิศทางที่ป้าสายจากมา ด้วยความรวดเร็วและพร้อมเพรียงกัน เมื่อไปถึงที่หลุมดักสัตว์ ทุกคนก็เห็นจอมแก่นนอนนิ่งอยู่ในก้นหลุม ด้วยสภาพอิดโรย ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเจ็บปวด ชาวบ้านเริ่มปฏิบัติการช่วยเหลือทันที พวกเขาช่วยกันใช้เชือกผูกตัวจอมแก่นอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้มันได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้น จากนั้นหลายคนก็ออกแรงดึงเชือกพร้อมกันอย่างเต็มที่ ฮึบ ฮึบ เสียงออกแรงดังสนั่น ค่อยๆดึงนะ ระวังอย่าให้มันตื่นตกใจ ผู้ใหญ่บ้านคอยกำกับอยู่ไม่ห่าง ในที่สุดด้วยความสามัคคีและพละกำลังของชาวบ้าน จอมแก่นก็ถูกดึงขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย มันขึ้นมานอนหอบแฮกๆอยู่ที่ปากหลุม เนื้อตัวมอมแมม และมีรอยถลอกเล็กน้อย จากการพยายามดิ้นรน ชาวบ้านต่างโล่งอกและส่งเสียงเฮด้วยความดีใจที่ช่วยเหลือมันขึ้นมาได้ ทันทีที่จอมแก่นขึ้นมาจากหลุมได้อย่างปลอดภัย มันยังคงนอนหอบอยู่ครู่หนึ่งด้วยความเหนื่อยล้าและหวาดกลัว แต่เมื่อป้าสายทรุดตัวลงข้างๆ ลูบหัวมันเบาๆด้วยความรัก จอมแก่นก็ค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นยืน มันวิ่งตรงเข้ามาหาป้าสายอย่างเชื่องช้า แล้วใช้จมูกดันมือป้าสายเบาๆ คลอเคลียขาป้าสายราวกับจะบอกว่า ขอบคุณครับป้า ขอบคุณจริงๆครับ ดวงตาของมันที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ตอนนี้กลับฉายแววซาบซึ้งและอ่อนโยน ชาวบ้านที่ยืนดูเหตุการณ์ต่างยิ้มด้วยความปลาบปลื้มใจที่ได้เห็นภาพมิตรภาพอันงดงามนี้ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา จอมแก่นก็ไม่เคยมาขโมยมันสำปะหลังในไร่ป้าสายอีกเลย มันเรียนรู้แล้วว่า ความเมตตาและน้ำใจนั้นสำคัญกว่าการหาอาหารด้วยตัวเอง แต่กระนั้นจอมแก่นก็ยังคงแวะเวียนมาหาป้าสายทุกเช้าเหมือนเดิม เพียงแต่ครั้งนี้มันไม่ได้มามือเปล่า ทุกเช้าตรู่เมื่อป้าสายเดินออกมาจากบ้าน สิ่งที่เธอจะพบเสมอคือ ผลไม้ป่าสดใหม่หลากหลายชนิด เช่น ลูกหว้า มะม่วงป่า หรือบางครั้งก็เป็นเห็ดหอมที่เพิ่งงอกเงยวางกองอยู่หน้าบ้านของเธออย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ราวกับมีใครนำมาจัดวางไว้ให้ ป้าสายรู้ดีว่าของขวัญเหล่านี้มาจากใคร จอมแก่น เจ้าช่างน่ารักจริงๆนะ เธอพึมพำกับตัวเองด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมสุข จอมแก่นยังคงแวะเวียนมาปรากฏตัวที่ไร่เป็นครั้งคราว มันจะยืนมองป้าสายทำงานอยู่ห่างๆ บางทีก็ส่งเสียงครางเบาๆเหมือนเป็นการทักทาย แล้วก็จากไปอย่างเงียบๆ มิตรภาพระหว่างคนกับสัตว์ได้เบ่งบานงดงามในชายป่าแห่งนี้อย่างไม่มีวันสิ้นสุด เรื่องราวของป้าสายกับหมูป่าจอมแก่น กลายเป็นนิทานที่ชาวบ้านเล่าขานสืบต่อกันมา เป็นบทเรียนเล็กๆที่สอนให้รู้ว่า ความเมตตาและน้ำใจ นั้นสามารถสร้างความผูกพันอันบริสุทธิ์และยั่งยืนได้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใดก็ตาม จบบริบูรณ์